สวัสดีครับพี่แม็กวินเทจนะครับผมเนี่ยฮะ ก็วันนี้ก็ชิวๆนะครับ วันเสาร์นะฮะ พี่แม็กก็อยู่ร้านนะครับ วันนี้ นี่นะสินค้าก็มีหลากหลายนะครับผมอาจจะยังไม่ครบแต่ว่า จะพยายามทำให้มันครบนะครับผมนี่นะฮะ รองเท้าแล้วก็อันนี้นะครับ พวก ยางนอกยางในมีหมดนะครับ อันนี้ดอกวิบากนะครับ มีดอกเล็กดอกใหญ่นะครับ ผม ก็มาดูกันที่ร้านพี่แม็กวินเทจนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็มีทั้ง พืชผักนะครับสวนครัวพวกนี้นะครับ ผมมีหมูมีไก่ แล้วก็นี่ครับผมกำลังซีลเลยนะครับ ตอนนี้นะ เจ๊ ถ่ายหน่อยดิเดี๋ยวกำลังซีล โอเคนะครับนี่ครับ คือ มา บัวก็ ไอพวกนี้ซีลเสร็จเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับผมนี่นะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ สะดวกต่อลูกค้าด้วยนะครับผม ก็คือถ้าเราเอาถุงพวกนี้แพ็คอะมันจะไม่สวยนะครับผมเดี๋ยวดูวิธีการซีลนะถุงสองถุงนะครับผม อันนี้อกไก่นะครับผม ทำเป็นชิ้นๆเลยนะครับ สะดวกนะครับลูกค้ามาก็ จัดได้เลยนะครับผม
15
ฮะเดี๋ยวถ่ายลูกค้าด้วยดิ นี่นะครับมันจะตั้งเวลาของมันเองนะครับ คือซีลปิดฝาเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ครับผมตั้งไว้ประมาณ5 วินาทีนะครับผม โอเคครับผมเนี่ยฮะ ยังสวยแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับผม กดกันนะ